ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์บอกว่าถ้าต้นทุนรวมทุกอย่างในการผลิตเครื่องซักผ้าของบริษัทแห่งหนึ่งมีค่าเท่ากับ x บาท ต้นทุนรวมทุกอย่างในการผลิตมีค่าเท่ากับ x บาท ต่อเครื่องและบริษัทผู้ผลิตได้ขายเครื่องซักผ้าดังกล่าวให้แก่ตัวแทนจำหน่ายโดยการคิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นทุน ถ้าบริษัทผลิตแจ้งแก่ตัวแทนจำหน่ายว่าเครื่องซักผ้านี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ซึ่งราคานี้รวมกับภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าจงหาว่า x มีค่าเท่าไหร่ และราคาเครื่องซักผ้าที่ยังไม่รวมมูลค่าภาษี ที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จะมีราคาเป็นเครื่องละเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เขาบอกว่า ต้นทุนรวมทุกอย่างในการผลิตเครื่องซักผ้าของบริษัทแห่งหนึ่งมีค่าเท่ากับ x แสดงว่าต้นทุนรวมตัวนี้มีค่าเท่ากับ x ตัวนี้คืออะไรคะ คือ m ถูกต้องไหมคะ m ซึ่งเขาถามอะไรคะ ถาม m ตัวนี้แหละ ถูกต้องไหมคะ นี่ถาม m เขาบอกว่าคิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาต้นทุน แล้วก็ราคา ราคาเครื่องที่ขายไปคือ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้เขาบอกอะไรมาเอ่ย ตัวนี้เขาบอกราคาเงินรวมมา ถูกไหมคะ ซึ่งราคาเงินรวมอันนี้รวมไปกับภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คืออัตราการเพิ่มขึ้น ทีนี้เขาถามหา M เราก็ใช้สูตรเดิมก็คือ ราคาเงินรวม ซึ่งอันนี้โจทย์อันนี้มีแต่อัตราการเพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมคะ เพิ่มขึ้นกี่ครั้ง สองครั้ง ราคาเงินรวม ตัวนี้ก็จะเท่ากับ M คูณอยู่กับ หนึ่งบวก x หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งบวก x สอง ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ เขาบอกราคาเงินรวม สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า M เขาหา M อยู่ ติดไว้ เอ็กซ์ หนึ่ง อาจารย์ให้เป็นการที่บริษัทคิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็กซ์ สอง อาจารย์ให้เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น สิบส่วนหนึ่งร้อย เหมือนเดิม อาจารย์แก้สมการหา M ตัวนี้ หนึ่ง บวก ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คือ ศูนย์จุดสอง ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้ฝั่งนี้ดึงลงมา หนึ่ง บวก ศูนย์จุดสอง คือ หนึ่งจุดสอง แล้ว หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่ง คือ หนึ่งจุดหนึ่ง อาจารย์เอา หนึ่งจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง อาจารย์จะได้ หนึ่งจุดสามสอง ตัวนี้ก็กลายเป็น m คูณอยู่กับ หนึ่งจุดสามสอง ก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งสองห้า แก้สมการหา m เอา หนึ่งจุดสามสอง ไปหารกับ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาจารย์จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่ง ดังนั้นราคาต้นทุนของตู้เย็นอันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่ง บาท โอเค ราคาต้นทุน นี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่ง บาท อีกคำถามหนึ่งเขาถามว่า ราคาเครื่องซักผ้าที่ยังไม่รวมค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่ อาจารย์ก็ใช้สูตรเดิมเลยก็คือราคาเงินรวม อาจารย์เอาราคาต้นทุนมาเลยก็คือ หนึ่งห้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่ง คูณกับ ที่เขาคิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ ราคาเครื่องซักผ้าที่ยังไม่คิดภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง กดเครื่องคิดเลข ตอนนี้เป็น หนึ่ง บวก ศูนย์จุดสอง เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสองหนึ่ง คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งห้าสองสี่หกจุดสองหนึ่ง คูณกับ หนึ่งจุดสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่ห้า บาท อันนี้ก็คือราคาเครื่องซักผ้าที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง อันนี้ก็คือข้อที่สอง มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่า นายสมชายลงทุนในธุรกิจอย่างหนึ่งด้วยเงิน สองแสน บาท นายสมชายลงทุนไป สองแสน บาท โดยที่ธุรกิจนั้นไม่มีการปันผลใน หก ปีแรก เนื่องจากได้นำกำไรทั้งหมดไปเป็นค่าเพิ่มทุน ถ้าธุรกิจนั้นได้กำไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีแรก อันนี้คือกำไร กำไร แต่ขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีหลัง จงหาว่าปลายปีที่เจ็ดนายสมชายจะมีเงินในธุรกิจนั้นเท่าไหร่ ปลายปีที่เจ็ด อันนี้มันมีทั้งอัตราการเพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการลดลง ถูกต้องไหมคะ นี่กำไรก็คืออัตราการเพิ่มขึ้น ขาดทุนคืออัตราการลดลง ใช้สูตรเดิมก็คือสูตรจำนวนเงินรวม จำนวนเงินรวมทั้งเจ็ดปี ถูกต้องไหม จำนวนเงินรวมก็คือจำนวนเงินเริ่มต้น ซึ่งจำนวนเงินเริ่มต้นของเราก็คือนี่ สองแสน บาท คูณอยู่กับอัตราการเพิ่มขึ้นในปีแรกก็คือ หนึ่ง บวก x หนึ่ง หารด้วย หนึ่งร้อย อันนี้คือปีแรก แล้วก็ หนึ่ง บวก x สอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก็คือปีที่สอง หนึ่ง บวก x สาม ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือปีที่สาม คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก x สี่ ส่วน หนึ่งร้อย ปีที่สี่ หนึ่ง บวก x ห้า ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือปีที่ห้า คูณอยู่กับปีที่หก แต่ปีที่หกมันขาดทุน จากเครื่องหมายบวกก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบ ถูกต้องไหมคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ลบ x หก ส่วน หนึ่งร้อย ปีที่เจ็ดเหมือนกันก็คือขาดทุนก็จะเป็นหนึ่งลบ x เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย เขียนก่อนตัวนี้คือปีที่หนึ่ง ตัวนี้คือปีที่สอง ตัวนี้คือปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า ปีที่หก และปีที่เจ็ด แทนทุกอย่างลงไปในสูตร ตัวนี้ก็คือ สองแสน คูณอยู่กับหนึ่งบวก x หนึ่งก็คือเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ปีที่สองก็คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งบวกสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อย ปีที่สามก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งบวกสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ปีที่สี่ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งบวกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ปีที่ห้า ปีที่ห้าก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งบวกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ปีที่หก ขาดทุน อาจารย์ขอแก้ตัวเลขตัวนี้เหมือนเลขสอง ตัวนี้เป็นสิบห้า ปีที่หกเป็นหนึ่งลบหกส่วนหนึ่งร้อย แล้วก็ปีที่เจ็ดเป็นหนึ่งลบห้าส่วนหนึ่งร้อย สองแสนดึงลงมา เจ็ดส่วนหนึ่งร้อยก็คือศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หกส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็ห้าส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทีนี้ดึงลงมาก่อน อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตัวนี้ก็จะคูณอยู่กับ ศูนย์จุดเก้าสี่ หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะคูณอยู่กับ หนึ่งจุด เอ้ย กะ ศูนย์จุดเก้าห้า อ่ะ ทีนี้หนูก็กดเครื่องคิดเลข สองแสน คูณอยู่กับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณอยู่กับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คูณอยู่กับ ศูนย์จุดเก้าสี่ และคูณอยู่กับ ศูนย์จุดเก้าห้า ซึ่งจะเท่ากับ สามแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สี่บาท ดังนั้นก็จะพบว่าเมื่อปลายปีที่เจ็ดนายสมชายจะมีเงินในธุรกิจ สามแสนสองหมื่นห้าพัน